สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ทะลุแก๊ส เดินต้อนตำรวจ ทะลุฟ้า ซัด คุกคาม ปล่อยเพื่อนเรา จีโน่ประจำเรือนจำพิเศษ ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กลุ่มทะลุฟ้าได้จัดกิจกรรม เสวนากระบวนการยุติธรรมกับอิสรภาพนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เพื่อยืนยันใน 4 ข้อเรียกร้อง คือประยุทธ์ออกไป เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ปฏิรูปสถาบัน ปฏิรูปตุลาการ และคืนสิทธิการประกันตัว โดยมีการตั้งเวทีเสวนาบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ พร้อมขึงป้ายข้อความ พวกเขาคือนักสู้ไม่ใช่นักโทษ เป็นฉากหลังของเวที และติดภาพวาดของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกคุมขัง ส่วนบริเวณประตูเรือนจำ กลุ่มทะลุฟ้า จัดนิทรรศการศิลปะ โดยติดภาพวาดหลากหลายศิลปินเพื่อประชาชน เรียงรายตลอดแนวรั้วเรือนจำ อาทิ ภาพของนายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน แกนนำกลุ่มราษฎร นายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยอง นางสาวเบญจาอปัน แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดิน แกนนำกลุ่มทะลุฟ้า นายทัชพงษ์แกดำหรือบอย ไปจนถึงขึงป้ายผ้าข้อความ 4 ข้อเรียกร้อง กระจายรอบพื้นที่ชุมนุม ทั้งบนทางเท้าและเกาะกลางถนน นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าแม่ขายตั้งร้านจำหน่ายสินค้าเชิงสัญลักษณ์ ทั้งเสื้อยืด หนังสือ และอาหาร มีกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร นำโดยนายโชคดีร่มพฤกษ์หรืออเล็ก ตั้งเวทีบรรเลงดนตรีและพูดคุย อีกจุดหนึ่งใกล้กับประตูทางเข้าเรือนจำคลองเปรม โดยมีการขึงลวดหนามหีบเพลง แนวรั้วเรือนจำ ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ กระจายกำลังเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า พบรถน้ำแรงดันสูงจำนวน 2 คัน และรถคุมผู้ต้องหาจำนวน 2 คัน จอดอยู่ภายในสถานบำบัดพิเศษกลาง ใกล้กับเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ